สวัสดีเบรกบ่ายค่ะ โอ้โห มาการอง ชิ้นเล็ก ดูแล้วเขาไม่ได้นิ่มแบบมาการองชิ้นใหญ่เลยเนี่ย มันออกกรอบๆ โปร่งๆกรอบๆเฉยๆ ลักษณะคล้ายๆบิสกิตเลย ชอบแบบชิ้นใหญ่มากกว่า แล้วก็ ส่วนผสมของแค่ของแป้งค่อนข้างจะหวานเกินไป ค่อนข้างจะหวานเกินไปนะจ๊ะ ควรปรับปรุงหน่อย ชิ้นเล็กๆ ชิ้นใหญ่จะฟูนุ่ม อร่อยกว่า โอเค